ผู้ชายจัดแถวไปเท่ากันผู้ชายจัดแถวไปผู้หญิง ผู้ชายจัดแถวไปผู้หญิงเท่ากันเลย เดินนับเก้าดำ มื้อนี้ผม เป็นคนพาไปถ้าโดนตำหนิมา เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน หมด ตาเดิน
3 9
1 2
ต่อ ไป
3 4
3 4 1
3 4 1 2 3 4 1
9 ต่อไป 3 9
1 2
ต่อไป
2 ไป 3 4 1 2 3 4 1 นับ 9
1 2
นับไป
กลุ่มหนึ่งเฉยๆกลุ่ม3 4ขยับมาม่วงกับเขียว เอาทั้งหมดแถวตรงจัดแถว นิ่ง สีแดงตัวประกันอยู่ไหน เอาแล้วสีเหลือง อ้าว สีม่วง สีม่วง ไม่รู้สีเขียว
อยู่กับลองค่ะลองเป็นลมค่ะ
ไม่รู้แล้ว เอาทั้งหมดนั่ง วันนี้ไม่ได้กินแน่ข้าววันนี้ ทั้งหมดนั่งระเบียบ นั่งระเบียบ ก็บอกแล้วไงต้องเอาตัวประกันมาด้วย ให้เวลา2 นาที